สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะกลับพบกันกับจเด็จมือทองครับคุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้นะครับขอนำคุณผู้ชมเข้าสู่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมนะฮะก็เริ่มกลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับนะในรอบสี่ทุ่มนะครับผมนะยันเที่ยงคืนครึ่งครับคุณผู้ชมครับนะหลายรายการเช่นเดิมนะครับส่วนเมื่อคืนครับคุณผู้ชมครับนะอังกฤษแชมเปี้ยนชิพของเรานะครับผมนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับก็ร่มไม่เป็นท่าเลยครับคุณผู้ชมครับนะฮะวันนี้นะครับผมนะจะมีจานแก้นะครับจากประดวงของเรานะครับคุณผู้ชมครับนะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับผมนะอยากจะเข้ามาติดตามข่าวสารกีฬาครับคุณผู้ชมครับนะสามารถเข้ามาดูได้ครับคุณผู้ชมครับทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องนะครับผมนะมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ครับในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะเที่ยงคืนครึ่งครับคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะทางด้านของเรือใบสีฟ้าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมนะฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของเชลซีครับคุณผู้ชมครับจากสถิติ head to head ในการเจอกันมาของ สอง ทีมนี้นะครับผมนะต้องบอกเลยนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมนะฮะอร่อยทุกรอบที่เจอกันมาครับล่าสุดครับคุณผู้ชมครับในบ้านของเชลซีเมื่อเดือน แปด ของปีที่แล้วครับคุณผู้ชมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถชนะมาได้นะครับโดยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับถือว่าทำผลงานได้ดีเท่าที่ควรครับคุณผู้ชมครับนะฮะแล้วก็ฟอร์มในช่วงนี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมนะฮะถึงแม้ว่าจะเรียกความมั่นใจของตัวเองกลับคืนมาได้สักนิดหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชมครับใน ห้า นัดนะครับแต่นัดล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนะเป็นอะไรที่น่าเสียดายในศึกฟุตบอล ยู ซี แอล ครับคุณผู้ชมครับนะพลาดท่าครับพ่ายกับทางด้านของปารีสเซงต์แชร์แมงนะครับผมนะฮะถึงแม้จะขึ้นนำมาก่อนครับคุณผู้ชมครับนะด้วยเกมนะครับผมนะที่ทางด้านของปารีสนะครับผมนะฮะตะบี้ตะบันเอาอย่างเดียวเลยนะครับผมนะทำให้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพ่ายปารีสไปโดยปริยายครับส่วนฟอร์มการเล่นของทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีครับคุณผู้ชมครับสามนัดล่าสุดเนี่ยนะครับผมนะได้ชัยสองเสมอหนึ่งครับนอกนั้นนะครับผมนะเป็นบอลพ่ายครับคุณผู้ชมครับให้กับทางด้านของอิปสวิชนะครับผมนะฮะแล้วก็ฟูลแลมครับผลงานโดยภาพรวมนะครับผมนะที่เล่นนอกบ้านเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับสามนัดล่าสุดนะครับยังทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผมนะฮะในเรื่องความพร้อมครับคุณผู้ชมครับนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมนะก็จะขาดคีรักนะครับผมนะอย่างโรดรีนะครับผมนะดีอาร์ชนะครับผมนะรวมถึงอาเก้ด้วยครับคุณผู้ชมครับในตัวหลักๆนะครับทางด้านเชลซีนะครับผมนะตัวเจ็บก็นิดหน่อยครับคุณผู้ชมครับคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมนะฮะทัศนฟุตบอลของเจเด็ดมือทองครับคุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้นะครับเจเด็ดยังมองเรือใบสีฟ้าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะด้วยแรงผลักดันครับคุณผู้ชมครับนะฮะแล้วก็เรียกความพร้อมในความฟิตของตัวเองกลับมานะครับผมนะฮะในค่ำคืนนี้เพื่อที่เก็บชัยชนะในบ้านของตัวเองนะครับผมนะยังยืนหยัดครับคุณผู้ชมครับในเรื่องของสถิติ head to head ที่เจอกันมาครับคุณผู้ชมครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้นะครับผมนะฮะรวมถึงกระแสครับคุณผู้ชมครับจะผ่านพ้นไปได้สำหรับในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับเจเด็ดมือทองนะครับเก็บกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมนะฮะในค่ำคืนนี้ครับขอให้หวานเจี๊ยบกันนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ครับผมนะฮะเจเด็ดขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ